สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม คุณได้ สอง ถ้วยเขาได้ The Fool นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีๆนะคะ จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็ราบรื่นนะ หันหน้าเข้าหากันนะคะ ใครโกรธกันอยู่สามารถคืนดีกันได้ แฟนคุณได้ไพ่ The Fool เป็นไพ่เอ่อ positive มากๆนะคะ คิดบวก กล้าเสี่ยงนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักก็สดใสนะคะ มีความสุข มีไพ่ opportunity นะคะ แล้วก็ wedding วันนี้จะมีโอกาสดีๆนะคะ ทั้งตัวคุณแล้วก็แฟนคุณ ถ้าเกี่ยวกับงาน wedding เนี่ยหมายถึงพลังงานเนื้อคู่นะคะ คนโสดสนิทวันนี้คุณมีโอกาสได้เจอกับคนที่มีพลังงานเนื้อคู่นะคะ และเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณทันทีเลยนะคะ